ฉบับต่อไปอันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งนะฮะของการไม่เข้าใจแต่คราวนี้ชายไม่เข้าใจหญิงบ้าง
ครับ
เล่ามาว่าผมได้คบหากับหญิงคนหนึ่งเป็นแฟนแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันทุกครั้งที่มีอะไรกันแฟนของผมจะถึงจุดสุดยอดบ่อยมากครับ10 ครั้งต่อการเสร็จของผม1ครั้งและเธอยังสามารถที่จะมีอารมณ์ต่อได้อีกเรื่อยๆบางคืนนี่ผม4ครั้ง
อือฮึ
ส่วนแฟนนี้ถ้าผม4นี่แฟนนับไม่ถ้วนเลย
อ่าฮะ นับไม่ถ้วนอือฮึ
คือลืมที่จะนับเลยผมถามว่าเอ๊ะยังได้อีกไหมเขาบอกยังได้อีกแล้วก็ไหวด้วยโอ้โหช่วงแรกๆตื่นเต้นแล้วก็สนุกมากๆแต่นานๆเข้าผมชักเริ่มเป็นห่วงแฟนกลัวว่าจะมีปัญหากับภายในของเขาเอง
ครับ อือฮึ ครับครับ
นะฮะผมจึงอยากเรียนถามคุณหมอว่าการที่ผู้หญิงเสร็จบ่อยๆนี้จะมีปัญหากับมดลูกหรือปากมดลูกหรือมีผลข้างเคียงอะไรหรือไม่และการมีความต้องการทางเพศมากๆบ่อยๆและไม่มีที่สิ้นสุดแบบนี้ถือว่าเป็นอะไรความผิดปกติหรือฮิสทีเรียหรือเปล่า
อ่าฮะ
คำนี้มาอีกแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของความต้องการทางเพศมากเพียงแต่ว่าเธอสามารถถึงจุดสุดยอดได้ง่ายแล้วก็บ่อยครั้งที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า multiple orgasm
โอ้
นะครับซึ่งเจอน้อย ในเมืองไทยยังไม่มีการสำรวจสถิติแต่ว่าใน รายงานอันหนึ่งของทางอังกฤษเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้หญิงพบว่าประมาณสัก 10-15% ที่สามารถถึงจุดสุดยอดได้มากกว่า1ครั้งในการมีเพศสัมพันธ์แค่หนเดียว
อืม โอ้โห
นะครับซึ่ง มันก็เหมือนกับความไวของเส้นประสาทแต่ละคนไวช้าไม่เท่ากันเหมือนกับผมเปรียบเทียบเหมือนกับคนจักรจี้อ่ะ
อืม คนบ้าจี้
บางคนแตะนิดแตะหน่อยก็สะดุ้งโหยงใช่ไหมแต่บางคนเรา จี้เท่าไหร่ก็ยังเฉยๆอ่ะ
เส้นตื้นเส้นลึกเหมือนกันอย่างนี้เลยอ๋อ
เรื่องถึงจุดยอดก็เหมือนกันผู้หญิงคนนี้ก็ถึงจุดยอดได้หลายๆครั้ง10 ต่อ 1นี่ก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาแล้วก็
อืม
พอถึงจุดยอดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นจะง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้ว นะฮะแล้วก็ภาษาอังกฤษเราก็เรียกว่า multiple orgasm
ครับ
ค่ะ
นะในตำราอาจจะบอกว่าถึง50ครั้งก็มีผู้หญิงที่ถึงจุดยอดได้หลายๆครั้งเนี่ยก็จะถามอย่างนี้บ่อย
อ๋อ
อันนี้เป็นคำถามจากคุณผู้ชายแต่ว่าจริงๆผู้หญิงก็ถามเยอะว่าเอ๊ะถึงจุดยอดบ่อยๆเนี่ยจะมีผลต่อมดลูกหรือเปล่า
เป็นอันตรายไหม
เออ
จะเกี่ยวข้องกับเรื่องตกขาวที่เป็นประจำหรือเปล่า
ค่ะ
จะทำให้เป็นเนื้องอกในมดลูกหรือเปล่าซึ่งบอกเลยครับว่าไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกันเลยแล้วก็ไม่มีผลเสียใดๆทั้งสิ้นผู้หญิงอาจจะเหนื่อยมากพอหลายสิบครั้งก็ออร์แกซึมก็เหมือนกับคนเหนื่อยหมดเรี่ยวแรง
อืม ครับ อืม
นะครับ
แต่อันนี้มันผิดปกติไหม
ไม่ผิดปกติครับเป็นความโชคดีเสียด้วยซ้ำนะผู้หญิงคนไหนถ้าฟังอย่างรายนี้หรือว่าผู้หญิงรายนี้เกิดไปเล่าให้เพื่อนๆฟังเพื่อนๆอาจจะอิจฉาก็ได้
อืม
ทำยังไงได้อย่างเธอบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้ต้องเจอผู้ชายแบบประเภทเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ฮะถึงไหนถึงกันนะครับโต๊ะจีนอาจจะไม่พอนะ
อืม <laughs> แม่คุณหมอ
คือคุณสามารถกินได้เท่าที่คุณต้องการ
อ่า
ฮะ
all you can eat นี่
ใช่บุฟเฟ่ครับบุฟเฟ่
<laughs>
Ba-ba-da-ba-ba-ba. Ba-ba. Ba-ba-da-ba-ba.